สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ แฮมนะครับ หัวข้อที่ผมหยิบมา Talk About วันนี้นะครับ คือการฝ่าวิกฤตสไตล์สตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเรามีสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งสถานการณ์นี้สร้างความกดดันให้กับธุรกิจทั้ง SME และสตาร์ทอัพนะครับ ในขณะที่รายได้เราลดลงแต่รายจ่ายยังเท่าเดิม ในนี้ผมมีหนังสือมาแนะนำนะครับ เป็นหัวข้อที่ผมหยิบจากหนังสือสตาร์ทอัพของออมสินมานะครับ วิธีที่หนังสือฉบับนั้นแนะนำนะครับ เป็นการบริหารด้านการเงินนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ เวลาเศรษฐกิจเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมานะครับ เศรษฐกิจมักจะชะลอตัวประมาณ 1-2 ปี ดังนั้นการควบคุมรายจ่าย การควบคุมการเงินและ cash flow นั้นสำคัญมากครับ ซึ่งผมจะนำเสนอประมาณ 5 ข้อนะครับ มีอะไรบ้าง ข้อที่1นะครับ ตัวธุรกิจควรจะตั้งแผนค่าใช้จ่ายไว้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องขยายตัวหรือลงทุนเพิ่ม เพราะสถานการณ์ไม่แน่นอน ดังนั้นการควบคุมค่าใช้จ่ายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับตอนนี้ ข้อที่2นะครับ คือการลดเงินเดือนผู้บริหารนะครับ การลดเงินเดือนผู้บริหารฟังดูอาจจะน่ากลัว แต่เพื่อให้บริษัทมีกระแสเงินสดมี cash flow ที่สามารถนำไปทำธุรกิจต่อให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดต่อไปได้ ดังนั้นการลดเงินเดือนผู้บริหาร ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่สามารถช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดได้ในวิกฤตครั้งนี้ครับ ข้อที่3นะครับ การควบคุมค่าใช้จ่ายบางประเภท เช่น ค่าใช้จ่ายด้านการตลาด หรือค่าใช้จ่ายด้านสื่อประชาสัมพันธ์ ในขณะที่วิกฤตนี้ ลูกค้าของเรานั้นอาจจะลดการใช้จ่ายลงมีการรัดเข็มขัดมากขึ้น ถ้าเราลงค่าตลาดไปอาจจะเป็นการลงทุนที่เป็นทุนจมก็ได้นะครับ ข้อที่4ครับ ถ้าวิกฤตมันร้ายแรงมากขนาดที่แบบว่า3วิธีที่ผ่านมาอาจจะยังไม่เพียงพอ วิธีที่4ที่ผมแนะนำนี้ก็คือการปรับลดเงินเดือนพนักงานนะครับ ซึ่งวิธีนี้ นอกจากจะดูแบบมันใกล้ตัวเราเนาะเราเป็นพนักงานอ่ะจู่ๆโดนปรับลดเงินเดือนมันก็อาจจะแบบ มีปัจจัยหลายอย่าง ดังนั้นสำคัญที่สุดในการเลือกใช้วิธีนี้นะครับ คือผู้บริหารต้องมีการสื่อสารกับพนักงานให้เข้าใจ และดูโปร่งใสมากที่สุดนะครับ ว่าหลังจากผ่านวิกฤตนี้ไปแล้ว เราจะมีการปรับฟื้นตัวขึ้นมา อาจจะมีการคืนค่าแรงกลับมาเป็นต้นนะครับ อันนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าวิกฤตการณ์ครั้งนี้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น 4 ข้อที่ผ่านมาอาจจะไม่เพียงพอ ทางผู้บริหารอาจต้องไปศึกษาเงื่อนไขการเข้ารับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ เพราะทางภาครัฐอาจจะมีนโยบายที่สามารถช่วยเหลือธุรกิจให้สามารถทรงตัวอยู่ต่อไปได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 ข้อในการฝ่าวิกฤตสไตล์สตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งแต่ละวิกฤตนั้นน่ะธุรกิจต้องมีการแบบล้มเจ็บตัวบ้าง ทุกวิกฤตมักจะเกิดปัญหาเสมอ แต่ทุกปัญหานั้นนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการสื่อสารระหว่างผู้บริหารและพนักงาน การสื่อสารครั้งนี้จะทำให้พนักงานมีความรู้สึกว่า ผู้บริหารให้โอกาสต่อให้แบบมีการเลิกจ้างขึ้นมา แต่ผู้บริหารให้คำสัญญาว่าจะเมื่อมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว จะมีการแจ้งไปแล้วแบบให้กลับมาทำงานใหม่ว่ากันไปอันนี้ ซึ่งการสื่อสารสำคัญที่สุดนะครับท้ายนี้นะครับ ทุกวิกฤตย่อมมีธุรกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ เพราะคนต้องทำงาน work from home มากขึ้น แอปพลิเคชัน Zoom จึงตอบโจทย์มากและมีการเติบโตที่ก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหัวข้อ Talk About ในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมสวมหน้ากากเว้นระยะห่าง พกเจลล้างมือไว้ และเราก็จะผ่านไปด้วยดีนะครับ สุดท้ายนี้กับผมแฮมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ